สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะนี่นะคะ ก็เราได้เห็นแวบๆนะคะ ว่ารถมาส่งของใครเนาะคันใหญ่มากเลยนะคะ นี่นะคะ แล้ว อ่ะนี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ารถ ส่งบ้านใครเนาะมองเห็นแต่ไกลเลยนะคะ ไปดีกว่าเว้ย นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ น้องเมฆ
ครับผม
รถที่มาสองคันนี้มาส่งของบ้านลุงจิมเหรอคะ
น่าจะใช่ครับ
โอ้นิกกี้จะได้อยู่บ้านหลังงามอีกแล
เออ้
ว นี่นะคะ โอ้โหรู้สึกว่าลุงจิมไม่อยู่นี่ หงอยเงาเลยนะคะ
หอยเหงานะครับ
นี่นะคะ บ้านลุงจิมบ้านหลังสีขาวนะคะ ตอนนี้นะคะ รถมาแล้วค่ะ นี่นะคะ รถมาส่งของนะคะ FC นี่นะคะ รถสองคันนะคะโอ้คันแรกอิฐบล็อกค่ะ คันแรกก็เป็นอิฐบล็อกนะคะ มาดูคันที่สองค่ะ คันที่สองก็จะเป็นท่อนะคะโอ้โห ถังด้วย นี่นะคะ
ล่าสุดมีของมาส่งบ้านลุงจิม
โอ้โห
มีเหล็ก
โครงการอลังการใหญ่โตมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ โอ้โห
ว่ามาลง ทางพุ่น
นิกยังมาส่งเฮ้ย ตัวบ่ตื่นเต้นบ่
อุปกรณ์
ฮะ
งานตรงนี้นะครับ
ตัวบ่ตื่นเต้นบ่
นี่
ไอ้นิก ไอ้นิกตัวบ่ตื่นเต้นบ่เฮ้ย
เฮ็ดนี่ก็ลงครับ
ครับนี่ก็ได้ครับใกล้ๆเขานี่เขาจะทั้งหลังนี่
ของน้ำเนาะ
นี่ครับไม่เนาะ
ครับลง
ครับผม
ลงก่อนเนาะ
นี่นะคะก็
อันนี้ก็แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้ดินกับหินกับสิลงนี่มันมีดินบ่
มีแต่ทรายครับ
ผมมีดินทราย
กับทอกับแผ่น
อ๋อ
หลังคา
หลังคา
ครับกับเหล็ก
ครับ
กับถังน้ำ
เบิ่งอันลง
เนี่ยถอยมานี่แหละนี่
แถวนี้ได้ก็ได้
นี่นะคะก็ดูจุดลงแล้วนะคะ
มีคนก่อน
ดูจุดลงนะคะ ว่าจะลงจุดไหนนะคะ
ครับถืออยู่นะมันโทรมาโทรหามันนี่แหละเนาะ
เห็น
ว่าหมองไว้หน้ากับหมองคนไหน
แม่นครับได้ยินแต่ว่าบางตอนนั้นตอนบ่ายนี่เพิ่นโทรมาบอกอยู่ว่าสิมีของเขาไปส่งเด้อ หาเบิ่ง
โอ้
เพิ่นจ่ายเงินยังหรือจังไดครับ
ยังครับเก็บปลายทางครับ
คนที่มี
ปลายทาง
ว่าน้องปอมไม่มาเอาว่าจะเอาแค่เด็กคนเดียว
โอนได้บ่ครับ
ได้ครับ
นี่นะคะก็
เอายืมตังค์หน่อย
ลุงจิมไม่อยู่นะคะ ก็น้องเมฆนะคะ จะทำการ
ไปหาเก็บตังค์อยู่
จ่ายแทนในวันนี้นะคะ
คนส่งของก็ใจเสียบอกว่าของมาถึงแล้วหายืมตังค์นี่ พี่ออสเหรอ เอาไปเลย นี่ดูเอา
เดี๋ยวไปหาเห็ดมันจะเป็นอีหลี
ไม่มีทาง
นี่นะคะ ก็โอ้โห โครงการ อันนี้น้องเมฆสั่งอิฐบล็อกมาทำอะไรคะน้องเมฆ
หลายเลย เป็นห้องน้ำครับ
ห้องน้ำเหรอคะโอ้ นี่นะคะ ก็สั่งก้อน
เป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องครัว
อิฐบล็อกนะคะ มาทำห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวนะคะ
น้องเมฆ
ครับผม
พ่อจะมาทำอะไรครับ
ห้องน้ำกับห้องครัวครับ
อ๋อ
ข้างหลังนี่เหรอ
โชเฟอร์คันนี้ยังไม่ได้ลงของใช่ไหม
ยังครับ
เดี๋ยวแอบซ้ายผมก่อนนะผมจะรถไปผมจะเดินไป
เอ้า พื้นที่มันมีแค่นี้ไหมเมฆ
อะไรครับ
พื้นที่มันมีแค่นี้เหรอ
ถอยโชเฟอร์ถอยเข้าก่อนก็ได้
นี่ไง
ครับเบียดซ้าย
เอ้า
ห้องน้ำกับห้องครัว
ลุงบอกว่าแค่5 คูณ 7 เมตร
เออตอนนั้นผมคุยกันแล้ว
ก็
ก็ไม่ได้จำกัดขนาดนั้นอยากจะเทเอาเท่าไหร่ก็เท
มาดูนะคะตอนนี้ก็กำลัง จะยกลงนะคะ ก็อีกคันหนึ่งเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะถอยมายกของลงนะคะ FC นี่นะคะ ก็ยกลงในจุดนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ได้เห็นแล้วนะคะ
ไม่ถ้าจะทำต่อ
แต่อันนี้น่ะมันไม่ไปถึงนู่นนี่จะทำเล็กๆแค่นี้เองนี่ ทำแค่เมตรกว่านี่
แค่เรา ก็เหมือน
แค่มันมีห้องน้ำน้อยๆนะครับแต่ว่าที่เหลือก็ทำครัวตรงนู้น
นิดหน่อยมากก็เถอะ
ทำนิดหน่อยนี่ถึงตรงนี้เอง
แต่ค่อยนะมี
ก็เหมือนเราไป
เอ๊ะทำไมต้นไม้หลังบ้านลุงจิมเยอะแยะกว่าเพื่อนเลยเนี่ย
อยู่ในสมองนะว่า
นี่จะขุดออกหมดแล้วเนี่ยไปใส่กระถาง
ไอ้บ่อเคอะอะ
เสียดาย
เลย
บ่อเคอะอะหนูจะทำ
กำลังงามเลยกล้วยอ่ะ
เออ
ใต้ถุนบ้าน
เมฆ กล้วยกำลังงามเลย
อะไร
ใส่
ครับไม่ถึงกล้วย
หนูเคยเห็น
เยอะแยะ
ไม่ถึง
เขาบาง
กว่าเพื่อน
นี่
ก็ลุงแล้ว
เลยเนี่ย
ถึงแค่นี้เองนี่
หนูเคยเห็นเขาไอ้ทำแบบว่า
กล้วยบล็อกเนี่ยถึงนี่
สามารถใช้สอยได้ตรงที่บ่อเคอะเลยนะหนูเข้าไปดูใน
ที่ล้อมๆมาเนี่ยนะ
นิดเดียวเอง
YouTube
ที่ล้อมๆมาเนี่ยนะ
ไม่ต้องเปลืองไว้เป็นบ่อเคอะนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่สมัยใหม่
คือเราลงท่อเสร็จแล้ว
เขาทำเหมือนแม่นั่นแหละ
ลงท่อเสร็จแล้วก็ใส่ฝาที่สามารถเปิดได้กลมๆน้อยๆประมาณนี้เนาะ
แมน แมนทองเหลืองเออ
เออทองเหลืองใช่ไหมเขาเรียกเรียกไม่เป็นอย่างนั้นแหละแล้วก็เทพื้นแบบนี้ทับเนาะแล้วก็ปูกระเบื้องไปเลย
นั่นแหละ แมน แมน
มันจะไม่เปลืองพื้นที่
อืม
ก็
ใช้สอย
อืม
เหมือนในปั๊มไง
เป็นตรงนั้นถ้าเป็นบ่อเคอะตรงนั้นเราก็สามารถทำครัวตรงนั้นได้
ใช่
ไม่เปลือง
ได้
ใช่
ก็เหมือนในกรุงเทพไหนๆก็เหมือนกันน่ะ
หลังสุดท้ายจะทำแบบนั้นคิดไว้ในใจ
แต่ระวังนะแม่มันล้าวมุดลงไปนะ
ไม่หรอก มันไม่ร้าวหรอกเผื่อมันจะเผื่อฝาไอ้บ่อเคอะจะทะลุลงไปแล้วก็เผื่อปูนที่เราเทนี่จะทะลุลงไปน้ำหนักเราคงไม่ถึง400 โลหรอกมั้ง เนาะ
อันนี้คือความ
จินตนาการ
นี่นะคะ ก็จะทำการยกลงนะคะ
มันจะได้ไม่เปลืองพื้นที่
สังเกตไหมเวลาเราเข้าห้องน้ำในปั๊มเราจะมองเห็นฝาเหลืองๆอยู่ตรงนี้
ใช่ ใช่ใช่หนูเห็นแบบนั้นแหละ
นั่นแหละนั่นคือบ่อคือเขาอยู่ข้างล่าง ข้างล่างตรงที่เรานั่ง
บอกเยอะเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่ก็คือบอก
บอกขี้
ขี้เหล็กขี้เหล็ก
เขาจะใส่บ่อเงินบ่อทองเขา
350ครับ
อ้าวพิสิทธิ์นะเนี่ย
โอ้โห ตะไคร้กินหัวได้แล้วเนี่ย
ในโพธิบอกว่า อิฐนี้น่าจะเป็นพันก้อน
ใครมันเป็นต้นไม่ใช่หัว
เนี่ยนะคะก็
ฮะ
ไม่ใช่
350 ก้อนนะคะ
นะ
บ้านอีกหลังหนึ่งเลยนะ
ในการ ทำห้องน้ำนะคะ ในการทำห้องน้ำแล้วก็น่าจะเป็นห้องครัวด้วยนะคะ ลุงจิมนะคะ ก็ทำการต่อเติมหลังบ้านนะคะ
ครับอัน
ต่อเติมหลังบ้านนะคะก็คือมันมีความจำเป็นนะคะในเรื่องของ
ผมให้เขาลงไว้ต่างหาก อันเงินนี่พอจะโอนบ่ครับ
ห้องน้ำนะคะ ถ้าจะไปใช้ห้องน้ำส่วนรวมบางทีการเดินทางมันก็ไกลนะคะเนาะ
ครับ
เวลาปวดท้องเวลาอยากอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนเลยอ่ะเหมือนเฟื่องอ่ะบางทีการที่เฟื่องอ่ะแบบ
เขาเรียกว่าตะไคร้หนึ่งกอ
อันนี้พอจะ
จะเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีก็เวลาอาบน้ำเสร็จก็อยากจะนุ่งชุดนอนเลยไม่อยากออกไปไหนนะคะเพราะฉะนั้นก็ห้องน้ำในตัวก็ถือว่าสะดวกมากนะคะ
หมด ประมาณ อันเท่าไหร่วะครับตา นี่ครับ
สะดวกนะคะสะดวกในการที่ เราไม่ต้องออกไปแต่งตัวออกมาแล้วก็มาแต่งตัวหอบเสื้อผ้าไปแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เถียงกันได้ดอก
เนาะก็ถือว่าลุงจิมก็ทำเพื่ออำนวยความสะดวกของตัวเองนะคะ
ป้าดแบตเมิดโหลดคลิปก็ได้พี่น้อง
ในการใช้ชีวิตที่อยู่ที่จำปาดงนะคะ
วันนี้ได้กี่ชิ้นแล้ว
โอ้จะเป็นบ้าน
นี่นะคะก็ สุดยอดนะคะอันนี้นะคะเรามาดูนะคะก็
บัญชีหนึ่ง อยู่นี่บ่ เดี๋ยวอันลงก่อนก็ได้ครับ
นี่นะคะลุงจิมก็อลังการงานสร้างมากเลยนะคะเนาะรถมาส่ง2คันนะคะ วัสดุในการก่อสร้างนะคะ นี่นะคะก็คลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะ TP Coffee TP Skin นะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ
แล้วก็ก่อนจะ เอาท่อลงเราต้องหาอิฐบล็อกอะไร มายกท่อให้มันลอยจากพื้น